คลิปนี้จัดทำขึ้นโดยรวบรวมข้อมูลเนื้อหาจากเว็บไซต์แล้วนำมาเรียบเรียงใหม่ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ หากมนุษย์ไม่อยากพลาดวิดีโอใหม่ของกระเทียมอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ มนุษย์มีความเชื่อเรื่องเทพเจ้ามาอย่างยาวนาน และได้กลายเป็นตำนานที่เล่าต่อๆกันมาจนถึงปัจจุบัน ตำนานเทพเจ้ากรีกนับว่าเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย ชาวกรีกโบราณมีความเชื่อว่าเทพเจ้าคือผู้ปกครองจักรวาล ที่กล่าวกันว่าอาศัยอยู่บนภูเขาโอลิมปัส ซึ่งเป็นภูเขาที่สูงที่สุดและมีอยู่จริงในประเทศกรีซ 1. ไกอา เทพีแห่งโลก ไกอาเป็นหนึ่งในเทพดึกดำบรรพ์ในตำนานเทพเจ้ากรีก เกิดจากความโกลาหลซึ่งเป็นความว่างเปล่าไร้รูปร่าง ที่มีอยู่ก่อนที่จักรวาลจะถูกสร้างขึ้น เธอมักจะถูกมองว่าเป็นเทพองค์แรกที่ออกมาจากความว่างเปล่าไร้ตัวตน จากไกอาสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังมากมายได้ถือกำเนิดขึ้น รวมถึงยูเรนัสหรือท้องฟ้า พอนทัสหรือทะเล และอูเรียหรือภูเขา ไกอาได้รับการเคารพในฐานะแม่ ผู้ให้กำเนิดเทพเจ้า ไททัน ยักษ์ และสิ่งมีชีวิตทั้งปวง เธอแสดงถึงภาวะเจริญพันธุ์ การเติบโต และวงจรแห่งชีวิตและความตาย ไกอาถือเป็นศูนย์รวมของโลก ที่ประกอบไปด้วยภูเขา แม่น้ำ ป่าไม้ และสิ่งมีชีวิตต่างๆ เธอมีความเกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ และทรัพยากรให้กับทุกชีวิต ไกอา มีความเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับการเจริญพันธุ์ เนื่องจากเธอเป็นแหล่งกำเนิดของทุกชีวิต ไกอา มักถูกวาดเป็นภาพสตรีท้องกลมที่หมายถึงการตั้งท้อง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสามารถในการคลอดบุตรและเลี้ยงดูบุตร เธอเป็นตัวแทนของความเกี่ยวข้องกันระหว่างสิ่งมีชีวิตทั้งหมด และความสำคัญของการรักษาความสามัคคีในระบบนิเวศ ไกอา มักจะได้รับการร้องขอคำปรึกษาเกี่ยวกับภูมิปัญญาในการทำนายของเธอ เนื่องจากเธอมีความสามารถในการคาดการณ์เหตุการณ์ในอนาคต ความเข้าใจและคำแนะนำที่ได้จากไกอา มีคุณค่าอย่างสูงยิ่ง 2. ยูเรนัส เทพเจ้าแห่งท้องฟ้า ยูเรนัสในตำนานเทพเจ้ากรีกเป็นเทพในยุคดึกดำบรรพ์ซึ่งเป็นตัวแทนของท้องฟ้าและสวรรค์ เขามีบทบาทสำคัญในการสร้างจักรวาล ยูเรนัสแต่งงานกับไกอาแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมโยงพื้นฐานระหว่างท้องฟ้ากับโลก การรวมตัวกันนี้ก่อให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังขึ้นอีกมากมาย โดยทั่วไปยูเรนัสมักจะถูกพรรณนาว่าคือตัวตนของท้องฟ้า เป็นตัวแทนของพื้นที่อันกว้างใหญ่ที่โค้งอยู่เหนือโลก เขามักจะถูกมองว่าเป็นเทพบนท้องฟ้าที่ปกคลุมโลกด้วยความกว้างใหญ่ไพศาลของเขา ยูเรนัสเป็นบิดาของไททันรุ่นแรกซึ่งมีอำนาจมหาศาล และมีความสำคัญในตำนานเทพเจ้ากรีก ซึ่งรวมถึงไททันที่มีชื่อเสียงเช่นโคนัส รีอา โอเชียนัส และเททีส ส่วนลูกหลานของยูเรนัสได้แก่ไซคลอปส์คือสัตว์ประหลาดที่มีตาข้างเดียวตรงกลางหน้าผาก และเฮคาตันชีคือสิ่งมีชีวิตที่มี100แขนและ50หัว สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถือเป็นพลังจักรวาลดึกดำบรรพ์ ต่อมาชาวกรีกโบราณใช้ชื่อของดาวยูเรนัสเพื่ออ้างถึงดาวเคราะห์ยูเรนัส ซึ่งถูกค้นพบในเวลาต่อมาในปีพุทธศักราช 2324 โดยนักดาราศาสตร์วิลเลียม เฮอร์เชล การตั้งชื่อดาวเคราะห์เป็นไปตามประเพณีการตั้งชื่อเทหาฟากฟ้าตามเทพในตำนาน 3. ซุส ราชาแห่งเทพเจ้า ในตำนานเทพเจ้ากรีก ซุสเป็นหนึ่งในเทพที่โดดเด่นและทรงพลังที่สุด เขาดำรงตำแหน่งในฐานะราชาแห่งเทพเจ้าและผู้ปกครองภูเขาโอลิมปัส ซุสเป็นบุตรของโคนัส เทพแห่งกาลเวลาและลีอา เขาเป็นลูกคนสุดท้องในบรรดาลูกทั้ง6ของลีอา ซึ่งรวมถึงเฮสเทีย ดีมิเทอร์ เฮรา ฮาเดส และโพไซดอน ซุสได้รับการช่วยเหลือจากการถูกโคนัสบิดาของเขากลืนกิน ด้วยอุบายอันชาญฉลาดของลีอา มารดาของเขา เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ซุสได้ทำการกบฏต่อโคนัสและเหล่าไททัน โดยในที่สุดก็เอาชนะพวกเขาและกลายเป็นผู้ปกครองจักรวาล ซึ่งมีอำนาจสูงสุดในวิหารแพนธีออนของกรีก โดยเป็นประธานเหนือเทพและเทพีบนภูเขาโอลิมปัส ซุสถือเป็นเทพที่ทรงพลังที่สุดของกรีก ซุสเกี่ยวพันกับท้องฟ้า เขาสามารถควบคุมสภาพอากาศ และมักเกี่ยวข้องกับพายุ โดยเฉพาะฟ้าร้องและฟ้าผ่า ซุสเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจศักดิ์สิทธิ์ ความยุติธรรม และความเป็นระเบียบเรียบร้อย เขามักจะปรากฏในลักษณะที่ประทับบนบัลลังก์ มือถือคทาและสายฟ้าอันทรงพลังที่เป็นอาวุธคู่กาย ซุสมีหน้าที่รับผิดชอบในการดูแลความสงบเรียบร้อยในอาณาจักรสวรรค์และยมโลก 4. เฮรา ราชินีแห่งเทพเจ้าและเทพีแห่งการแต่งงาน เฮราถือเป็นราชินีของเทพทั้งปวง เธอเป็นธิดาองค์แรกของโคนัสกับปีอา ซึ่งต่อมาได้แต่งงานกับซุสผู้เป็นน้องของเธอ ด้วยเหตุนี้เฮราจึงกลายเป็นราชินีที่สูงที่สุดแห่งโอลิมปัส เฮราเป็นเทพีแห่งสตรี การสมรส การเกิด และครอบครัว เฮรามักจะสวมมงกุฎซึ่งแสดงสถานะของเธอในฐานะราชินี สัตว์ที่เป็นสัญลักษณ์ของเฮราคือวัว นกยูง และสิงโต ต้นไม้ประจำตัวคือผลทับทิม เฮราขึ้นชื่อเรื่องความหึงหวงและความพยาบาทต่อเทพเจ้าองค์อื่น รวมทั้งการแก้แค้นชู้รักและบุตรที่เกิดจากชู้รักของซุส เฮราเป็นตัวแทนของความงามสง่าและเย่อหยิ่งเยี่ยงราชินี แต่เธอก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของภรรยาที่ซื่อสัตย์ไม่นอกใจสามีและเป็นสตรีขี้หึงอีกด้วย บทบาทของเฮราในฐานะเทพีแห่งการแต่งงานและครอบครัว ยังคงมีอิทธิพลต่อการตีความในเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ และความมุ่งมั่นในชีวิตสมรส ในยุคปัจจุบัน เธอยังคงเป็นสัญลักษณ์ที่ยั่งยืนของแง่มุมเหล่านี้จากตำนานเทพเจ้ากรีก 5. โพไซดอน เทพเจ้าแห่งท้องทะเลและแผ่นดินไหว โพไซดอนเป็นหนึ่งในลูกหลานของโคนัสและลีอา ทำให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของเทพเจ้ากรีกรุ่นที่สอง พี่น้องของเขาได้แก่ซุส ฮาเดส เฮรา ดีมิเทอร์ และเฮสเทีย โพไซดอนเป็นเทพเจ้าแห่งท้องทะเลและมหาสมุทร ที่มีอำนาจควบคุมผืนน้ำมหาสมุทร ทำให้นักเดินเรือเคารพบูชาและขอพรจากเขาเพื่อให้การเดินทางราบรื่น โพไซดอนยังเกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวด้วย ซึ่งเชื่อกันว่ามีสาเหตุมาจากการเคลื่อนไหวของเขาใต้พื้นผิวโลก ในฐานะนี้บางครั้งเขาจึงถูกเรียกว่า Earthshaker หรือผู้เขย่าโลก อีกทั้งโพไซดอนยังเป็นเทพแห่งม้า และเขามักจะเชื่อมโยงกับการสร้างม้าตัวแรก โพไซดอนมีความเกี่ยวข้องกับศิลปะการขี่ม้าและการแข่งม้า โพไซดอนมักถูกพรรณนาว่า เป็นชายรูปร่างบึกบึนสง่างามและมีหนวดเครา เขามักจะปรากฏตัวพร้อมกับตรีศูลซึ่งเป็นหอกสามง่าม อันเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจเหนือผืนน้ำของเขา และบางครั้งก็ขี่รถลากที่ลากโดยสัตว์ทะเล ในฐานะเทพแห่งท้องทะเล โพไซดอนมีหน้าที่รับผิดชอบ ทั้งในด้านการดูแลและการทำลายล้างของท้องทะเล การดำรงอยู่อันยาวนานของโพไซดอนในฐานะเทพแห่งท้องทะเล แผ่นดินไหว และม้า ยังคงทำหน้าที่เป็นสัญลักษณ์ของมหาสมุทรอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่ และพลังแห่งธรรมชาติที่ไม่แน่นอน ซึ่งหล่อหลอมประสบการณ์และจินตนาการของมนุษย์ตลอดประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน 6. เอเธนา เทพีแห่งปัญญาและสงคราม เอเธนาเป็นธิดาของซุสราชาแห่งเหล่าทวยเทพและเมทิส ซึ่งเป็นที่รู้จักในด้านสติปัญญาและความฉลาดแกมโกงของเธอ ตามตำนานที่ทราบกันอย่างแพร่หลายกล่าวว่า เอเธนาเป็นเทพีที่เกิดจากส่วนหัวของซุส เมื่อตอนที่ซุสเกิดปวดศีรษะอย่างรุนแรง จึงได้ให้เฮเฟสตัส เทพแห่งการตีเหล็กใช้ขวานผ่าศีรษะ แต่ปรากฏเป็นเอเธนาที่สวมใส่ชุดเกราะพร้อมถือหอกกระโดดออกมา เอเธนาเป็นธิดาของเมทิสซึ่งถูกซุสกลืนเข้าไปในท้องตั้งแต่ยังมีครรภ์แก่ เนื่องจากคำทำนายที่ว่าบุตรที่เกิดจากเมทิสจะเป็นผู้โค่นบัลลังก์ของซุส เอเธนาเป็นเทพีแห่งปัญญาและยังเชื่อกันว่าเธอเป็นเทพีแห่งสงครามอีกด้วย เอเธนามักปรากฏเป็นรูปผู้หญิงสวมชุดเกราะ มือซ้ายถือโล่และหอก ส่วนมือขวาถือไนกี้ เทพีแห่งชัยชนะ เอเธนาเป็นตัวแทนของสงครามที่เอาชนะด้วยเชิงกลยุทธ์ นอกจากนี้เธอยังเป็นหนึ่งในสามของเทพีพรหมจรรย์ ซึ่งประกอบด้วยเอเธนา อาร์เทมิส และเฮสเทีย เอเธนาเป็นที่รู้จักในด้านสติปัญญา ความฉลาด และการคิดเชิงกลยุทธ์เป็นหลัก เธอถือเป็นศูนย์รวมของความคิดที่มีเหตุผลและการตัดสินใจที่ชัดเจน เอเธนามักเกี่ยวข้องกับนกฮูก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสติปัญญา ความรู้ และการมองการไกล เชื่อกันว่านกฮูกเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ของเธอ และพวกมันถือเป็นนกที่ชาญฉลาดในวัฒนธรรมกรีก โล่หรือเสื้อคลุมป้องกันของเอเธนา หรือที่รู้จักในชื่อเอจีส เต็มไปด้วยคุณสมบัติทางเวทมนต์ 7. แอรีส เทพเจ้าแห่งสงคราม แอรีสคือบุตรของซุสกับเฮรา เป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม อาวุธ และชุดเกราะ เนื่องจากเกี่ยวข้องกับความรุนแรง แอรีสจึงเป็นที่เกลียดชังของเทพและมนุษย์ทั้งปวง ยกเว้นชาวโรมันผู้มีนิสัยชอบการสงคราม แอรีสมักจะเดินทางโดยรถศึกเทียมม้าฝีเท้าจัด แสงเกราะและแสงศาสตราวุธส่องประกายเจิดจ้า พร้อมบริวารติดตามสองคนคือเดมอสที่แปลว่าความกลัว และโฟบอสที่แปลว่าความน่าสยองขวัญ แอรีสเป็นที่รู้จักในนามเทพสงครามที่โหดร้ายและรุนแรง ต่างจากเอเธนาน้องสาวของเขา ซึ่งเป็นตัวแทนของสงคราม เชิงกลยุทธ์และมีระเบียบวินัย โดยทั่วไปแล้ว แอรีสจะปรากฏในลักษณะสวมชุดเกราะ ถือหอกและโล่ โดยมีสัตว์สัญลักษณ์คือสุนัขและแร้ง แอรีสมักถูกมองว่าเป็นคนหุนหันพลันแล่น อารมณ์ร้อน และกระตือรือร้นต่อความขัดแย้ง เขาสนุกสนานไปกับความวุ่นวายและการนองเลือดจากการต่อสู้ แอรีสเป็นผู้นำด้านสงครามที่โหดร้าย โดยมุ่งเน้นไปที่การต่อสู้และการสังหารหมู่ มากกว่าการวางแผนกลยุทธ์หรือยุทธวิธี 8. ไนกี้ เทพีแห่งชัยชนะ ตามตำนานเทพเจ้ากรีก ไนกี้เป็นเทพีบุคลาธิษฐานแห่งชัยชนะ เธอเป็นธิดาของพาลัส เทพแห่งปัญญาและนักรบ กับสตีก เทพีแห่งความเกลียดชังและอาฆาตแค้น ไนกี้เป็นน้องของคาตอส เทพแห่งพละกำลัง ไบอา เทพีแห่งอำนาจและความรุนแรง และซีลุส เทพแห่งการต่อสู้ ไนกี้และเหล่าพี่น้องเป็นผู้รับใช้ของซุส ตามตำนานสตีกนำพวกเธอมาช่วยเหลือซุสในการต่อสู้กับไททัน ไนกี้ทำหน้าที่เป็นผู้ขับรถม้าศึก ซึ่งภาพนี้มักปรากฏในผลงานศิลปกรรมคลาสสิก ไนกี้มักจะปรากฏเป็นลักษณะผู้หญิงมีปีก ในมือถือมงกุฎลอเรน ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะและเกียรติยศในสมัยกรีกโบราณ ในตำนานเทพโรมัน ชื่อของเธอคือเทพีวิกตอเรีย ไนกี้ได้รับการบูชาร่วมกับเอเธนาผู้ซึ่งเธอมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิด หลังจากชัยชนะเหนือชาวเปอร์เซียนในสงครามแห่งกรุงมาราธอนช่วง 490 ปีก่อนคริสตกาล ว่ากันว่ารูปปั้นของเอเธนาแห่งพาทีนอสในวิหารพาทีนอนในกรุงเอเธน มีไนกี้กำลังยืนอยู่บนฝ่ามือของเอเธนา ศูนย์กลางวิหารพาทีนอนยังเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งเอเธนาและไนกี้ ซึ่งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ดังกล่าวสร้างขึ้นราว 410 ปีก่อนคริสตกาล ชาวเอเธนยังมีรูปปั้นของไนกี้อยู่ที่เมืองเดลฟีอีกด้วย 9. อาร์เทมิส เทพีแห่งการล่า อาร์เทมิสเป็นธิดาของซุส ราชาแห่งทวยเทพและเลโต อาร์เทมิสคือคู่แฝดของอพอลโล แม่ของเธอต้องเผชิญกับความท้าทายมากมาย ขณะตั้งท้องเธอเนื่องจากความหึงหวงของเฮราภรรยาของซุส อาร์เทมิสเป็นเทพีแห่งการล่า เธอเป็นนักธนูและนักล่าที่มีทักษะ ซึ่งมักแสดงด้วยธนูและลูกธนู ความสามารถในการล่าสัตว์ของเธอมีชื่อเสียง อาร์เทมิสมักจะปรากฏในลักษณะในมือถือคันธนูพร้อมสุนัขล่า เธอเป็นเทพีที่ได้รับความนิยมจากผู้คนในชนบท เพราะเธอทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สัตว์และภูมิทัศน์ทางธรรมชาติ รวมถึงเป็นผู้อุปถัมภ์นางไม้ ซึ่งมักพบในป่าและภูเขา ในฐานะเทพีแห่งการคลอดบุตร เชื่อกันว่าอาร์เทมิสจะช่วยเหลือและปกป้องผู้หญิงระหว่างคลอด เธอสามารถนำทั้งความสะดวกสบายและอันตรายมาสู่สตรีมีครรภ์ อีกทั้งอาร์เทมิสยังเป็นหนึ่งในเทพีพรหมจรรย์ร่วมกับเอเธนาและเฮสเทีย อาร์เทมิสได้รับการบูชาทั่วทั้งกรีกโบราณ โดยวิหารที่มีชื่อเสียงที่สุดของเธอตั้งอยู่ที่เมืองเอเฟซัส 10. อพอลโล เทพเจ้าแห่งแสงสว่าง ดนตรี คำทำนาย และการเยียวยา ตามตำนานเทพเจ้ากรีก อพอลโล คือบุตรของซุสและเลโต เป็นพี่น้องฝาแฝดของอาร์เทมิส อพอลโลมักถูกพรรณนาว่าเป็นชายหนุ่มรูปงาม สวมมงกุฎพวงหรีดลอเรน มีพิณและรถม้าแห่งดวงอาทิตย์เป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับเขา โดยเฉพาะพวงหรีดลอเรน อันเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะและความสำเร็จ อพอลโลเป็นเทพที่มีความสามารถหลากหลายด้าน เช่น เทพแห่งดวงอาทิตย์ ด้านดนตรี กวี และศิลปะ ด้านคำทำนาย และด้านการแพทย์และการรักษา ที่มีพิณทองคำเป็นเครื่องดนตรีประจำตัว ในฐานะเทพแห่งดวงอาทิตย์ อพอลโลมักถูกเรียกว่าเทพแห่งแสงสว่าง ซึ่งเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์ที่นำพาแสงสว่างมาสู่โลก คุณลักษณะนี้เป็นสัญลักษณ์ของความรู้และความชัดแจ้ง ด้านบทกวีและศิลปะ เขายังเป็นที่รู้จักในด้านทักษะพิเศษในการเล่นพิณ และมักจะมาพร้อมกับมิว ซึ่งเป็นเทพีแห่งศิลปะทั้ง 9 องค์ ในฐานะของเทพแห่งคำทำนาย อพอลโลยังได้ให้คำทำนายแก่ผู้แสวงหาอีกด้วย และคำทำนายที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขาอยู่ที่เดลฟี เชื่อกันว่าไพเทีย ซึ่งเป็นนักบวชหญิงแห่งอพอลโล เป็นผู้ถ่ายทอดคำทำนายของเขาแก่ผู้แสวงหาหลังจากสูดไอระเหยศักดิ์สิทธิ์เข้าไป ด้านการแพทย์และการรักษา อพอลโลมีชื่อเสียงในด้านความสามารถในทางการแพทย์ บางครั้งเขาถูกเรียกว่าอพอลโลเมดิคัส อิทธิพลของอพอลโลขยายไปไกลกว่าตำนานเทพเจ้ากรีก คุณลักษณะของเขาในฐานะเทพแห่งแสงสว่าง ดนตรี คำทำนาย และการเยียวยา ได้สร้างแรงบันดาลใจในด้านศิลปะ ดนตรี และวรรณกรรม ในรูปแบบต่างๆ ของการแสดงออกทางวัฒนธรรมในประวัติศาสตร์อันยาวนาน เทพและเทพีของชาวกรีกโบราณ เป็นตัวแทนของความซับซ้อนที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ และแสดงให้เห็นแง่มุมที่แตกต่างกันของธรรมชาติของผู้คน แรงบันดาลใจ และความกลัว เทพเจ้าเหล่านี้มีความสำคัญในการกำหนดโลกและชีวิตของมนุษย์ สำหรับวันนี้ กระเทียมขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง กระเทียมหมาต่างดาว กระเทียมขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ